เรียบร้อยครับ โดนเลยครับ โดนครับโดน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 ตัวนี้ใหญ่ด้วย โอ้โหโลกว่าครับ เอาขึ้นทางไหนดิ เอาขึ้นก่อนครับเอาขึ้นก่อน โอ้ย ไม่ไม่ถึงโลครับไม่ถึงโลน่าจะประมาณครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดขีดครับ ตอนนี้ คลองคลองหลังบ้านเหมือนเดิมครับ โอ้ยตัวใหญ่ อัปปัก เนี่ยครับ นะครับกัด เม่นครับสีเขียว โอ้ย เข้าไปขอหนึ่งครับ ก็ บรรยากาศมันจะเป็นคลองอย่างเงี้ย เขาเพิ่งลอก นะมีรถมาเพิ่งลอกนะครับ นะครับ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ครับ นี่ ไฟ ยาวๆอ้วนๆเลยนะครับ ไฟอ้วนเลยเบ้อเร่อเลยครับ น่าจะมี เกือบโลได้ครับ ไซส์นี้หายากแล้วครับ โอเค เม่นแคระครับ ฝากช่องทางการติดต่อการติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ผม ช่อง Facebook นะครับ เป็นเพจย้ำคิดย้ำทำนะครับแล้วก็ YouTube เป็น Humming BirD Fishing นะครับนี่กับปลาช่อนไซส์นี้ครับ นี่ นะครับโอเค very good.